เจนนี่ไหม
เจนนี่
ไอ้น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะ
เนี่ยอีกหนึ่งคนนะ
ที่ไม่ชอบ
ใช่ จริง
ชอบใครบ้างดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสรุปชอบใครบ้างอยากถามจริงๆเออ
ว่าแล้ว
ชอบใครบ้าง
ไม่ชอบสักคน
ชอบใครก่อน
นี่
อ่ะเจนนี่ดูอยู่เจนนี่ดูอยู่อ่ะเจนนี่ดูอยู่
เนี่ย นี่หนูพูดได้ใช่ไหม
เอาพูดได้พูดเลยเจนนี่ก็ดูอยู่
จริงเหรอหนูพูดได้เนาะ
พูดได้น้องไม่ได้ว่าอะไรน้องก็คือสนิทกันอยู่แล้วเป็นแบบครอบครัวกันอยู่แล้วพูดได้เลย
ตอนแรกนะอินเนี่ย
อีเนี่ย
คือ
เออ
แรกอ่ะ
เออ
ตอนแรกเลยนะ
เออ
คือมันดังมาจากเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอใช่ไหม
เออเออเออ
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ ทีเนี้ยเราเห็นเราเห็นคือดังคือไม่ใช่เขาไม่ใช่เขา
เออ
ถูกไหมเป็นลิลลี่เป็นลิลลี่น้องเขา
ลิลลี่ใช่
น้อง
ไปออกรายการนั่นออกรายการนี่ดอกอยู่ไปอยู่มาร้องเองค่ะ จริง
เอากล้วยมาด้วยเอากล้วยมาด้วย แล้วไงต่อพูดได้พูดได้น้องก็ดูอยู่
อยู่ไปอยู่มาร้องเอง
แต่เพลงน้องเป็นคนแต่งเพลง
อ่ะ
เจนนี่เป็นคนแต่ง
แต่ตอนแรกหนูไม่รู้ไง
ลิลลี่เป็นคนร้องเออ
หนูไม่รู้ไงหนูคิดว่าเออไม่บอกเลยว่าเป็นคนไม่ค่อยได้อยู่ในโซเชียล
กินกล้วยไหม
ได้นะชอบมาก
อะไรต่อ
แล้วทีเนี้ยพอเห็นปุ๊บใช่ไหมแล้วเขาก็
อ่า
เดี๋ยวไปออกรายการนั้น A R A R อีดอกร้องด้วย A I R ดอกร้องด้วย
อ่า
อีนี่หิวแสง
เออ
เห็นอย่างนี้จริง
กูเลยมึงด่ากูว่ากูหิวแสงเนี่ย
ๆแต่คือโดยพื้นฐานนะเป็นคนไม่ชอบใครอยู่แล้ว
เออไม่ชอบใครอยู่แล้ว